ชาวเน็ตถกสนั่นหลังพระเอกซุปตาร์ทำพฤติกรรมแบบนี้บนรถไฟฟ้า ในแอปพลิเคชัน TikTok มีผู้ใช้รายหนึ่งได้แชร์คลิปของพระเอกซุปตาร์แถวหน้าของประเทศอย่างณเดชน์ คูกิมิยะ ที่กำลังยืนอยู่บนรถไฟฟ้า BTS พร้อมระบุแคปชั่นว่า ชาวเน็ตรีวิวเจอณเดชน์บน BTS ตัวจริงหล่อมาก แต่หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้น ต่างก็มีหลายๆคนเข้ามาถกกันสนั่น เพราะเห็นว่าภาพนี้ของหนุ่มณเดชน์นั้น เจ้าตัวไม่ได้สวมใส่แมสแต่อย่างใดทำให้งานนี้เสียงแตกออกเป็นสองฝั่ง คอมเมนต์ต่างๆจากชาวเน็ตเช่น ทางรถไฟฟ้า BTS เขาขอความร่วมมือในการใส่แมสขณะอยู่บนรถไฟฟ้าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่ามันอยู่ที่ความเหมาะสม เพราะกฎหมายออกมาแล้วว่าไม่ได้บังคับใส่แมส แล้วแต่ว่าคนบนรถไฟแออัดหรือไม่ ถ้าไม่ก็แล้วแต่สะดวก คอมเมนต์ถัดมาบอกว่างง ทำไมไม่สวมใส่แมส ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ .com ขอบคุณค่ะ